สวัสดีครับผมช่างขาเลาะพาดูพาทำพากินพาเที่ยวนะครับวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธี ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับรวมทั้งวิธีการถอดด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ อ่าเพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามา เปลี่ยนเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ คือตอนนี้เครื่องตัวนี้เสียเดี๋ยวจะเปลี่ยนเอาตัวใหม่เข้ามาใส่นะครับ แต่ว่าจะเป็นคนละรุ่นกัน ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนนะครับสังเกตดู อ่าตัวนี้มันก็จะมีมีไฟอะลาร์มอยู่นะครับ ก่อนที่เราจะทำการถอดเราต้องทำการตัดไฟตัวนี้ออกก่อนครับเดี๋ยวจะพอเปิด เปิดเปิดน้ำแต่ว่า น้ำไม่อุ่นน้ำเย็น อันนี้เปิดสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนอาจจะปิดทำการปิดน้ำก่อน ปิดน้ำแล้วปิดสวิตช์ก็จะเห็นสังเกตว่ายังมีไฟอยู่ เดี๋ยวไปทำการตัดไฟฟ้ากันก่อนครับ อ่ามืดนิดนึงตัวนี้น้ำอุ่นอยู่เบอร์เก้านะครับ เดี๋ยวตัด อ่าตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าไฟ ไฟที่อะลามอยู่หายไปแล้วดับไปแล้ว อ่าต่อไปเดี๋ยวก็เตรียมถอดเลยครับ ก็เดี๋ยวจะทำการถอดสายฝักบัวออกก่อน สายฝักบัวแล้วก็สายน้ำ การถอดเปิดฝาครอบเนี่ยจะมีมันจะมีตะปูเกลียวอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ก็ทำการขันมันออกมา จากนั้นก็ทำการถอดฝาครอบออก มันจะมีจุดที่ว่าเขาใส่น็อตยึดไว้ครับก็สังเกตดูครับ อ่ารุ่นนี้ก็จะมีอยู่สามจุด อ่าเดี๋ยวก็ทำการถอดออกมาครับ จะจะเอาที่รัดสายออกก่อน ถอดตัวยึดสายออกมาก่อนนะครับ ตกน้ำไปแล้ว จากนั้นก็ ตอนนี้คือเราตัดไฟแล้วนะครับ คือจะอันนี้ไม่มีไฟนะครับ เช็คดูแล้วไม่มีไฟ ก็คือสามารถหมุนออกมาได้เลยครับ จากนั้นก็ขันน็อตที่ยึด ตัวเครื่องทำน้ำอุ่นออกมา เป็นอันเรียบร้อย อันนี้เป็นตัวใหม่ที่จะมาใส่นะครับแต่ว่า รูมันจะไม่ตรงนะครับเดี๋ยวจะทำการมาร์กรูใหม่ เนื่องจากเป็นของคนละรุ่นคนละยี่ห้อนะครับ จุด mark ต่างๆมันก็จะไม่ตรงกัน สังเกตนะครับเห็นรอย mark มันจะตรงกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สว่าน ที่ติดหัวเจาะกระจกเจาะกระเบื้องเนี่ย ยิงไปก่อนเพราะว่าถ้าเอา สว่านโรตารี่มากระแทกเลยกระเบื้องมันอาจจะแตกหลุดเสียหายได้นะครับ แล้วก็ จะบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งจุดที่ไฟลงมานะครับโปรดจำไว้ว่าสายไฟ ออกตรงไหนส่วนใหญ่มันจะเป็นเส้นตรงคือส่วนใหญ่ช่างที่ต่อมาจะต่อเป็นเส้นตรงลงมานะครับ ต่อเป็นเส้นเส้นตรงลงมาใส่ท่อลงมา ฉะนั้น ถ้าจุด จุดที่ว่าจุด mark เนี่ยถ้ามันเสี่ยงต่อการที่มันจะไปเจาะโดนสายไฟด้านในนะครับ ให้เพื่อนๆก็หลีกเลี่ยงได้นะครับ เพราะว่ายึดสองจุดสามจุดนี่ก็ เหลือเฟือแล้วครับเพราะว่าเครื่องทำน้ำอุ่นไม่ได้หนักอะไรมากมาย ผมจะใช้หัวสว่านธรรมดานะครับเฮ้ยใช้สว่านธรรมดาครับ แต่ว่าติดหัวสำหรับ เจาะกระจกเจาะกระเบื้อง ตอนนี้เราก็ใช้สว่านโรตารี่ยิงกระแทกได้เลยนะ จากนั้นก็เอาเครื่องที่เราเตรียมมา อ่าสังเกตนะครับเพื่อน มันจะมีรูสำหรับเอาสายไฟเข้า ตอนนี้ผมเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาสายไฟเข้ามาได้เลย จากนั้นเราก็ยึด เอาสกรูมาใส่ยึดให้มันแน่น เอาเริ่มจากลงก่อนแล้วกัน
เมื่อวานก็เปิดขวดน้ำส้มให้กินแล้วมันไม่หมดเวลาก็มาเท กินไม่ไม่ปิดฝาไว้อะนะ
อ่าต่อไปมาดูวิธีเอาสายต่อสายนะครับ จะสังเกตนะครับเห็นด้านนี้นะครับจะมีตัวหนังสือคำว่า L กับ N L แล้วก็ N นะครับ แล้วก็ จะเอาสายที่มีไฟนะครับซึ่งจะเป็นสายสีแดงครับ มาใส่ตรงสัญลักษณ์คำว่า L จากนั้นเอาสีขาวครับสายสีขาว มาตกเข้าตรงที่สัญลักษณ์คำว่า N นะครับ จะทำการเอาสายไฟใส่ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นอ่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสายกาวนะครับ สายกาวนี่จะมองเห็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ สายกาวหรือว่าสายดินนั่นเองนะครับ จะต่อเพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจะเป็น อุปกรณ์ไฟฟ้า ส่วนน้ำ น้ำเข้ามันจะมีตัวบอกอยู่นะครับ มันจะเขียนว่า inlet outlet อ่ะตัวนี้คือจะเป็นน้ำเข้าคือน้ำจากวาล์วน้ำก๊อกน้ำนะครับจะเข้าตรงนี้ ส่วนด้านนี้จะเป็นน้ำออกไปที่ฝักบัวนะครับ ก็เวลาเพื่อนๆติดตั้งให้สังเกตนะครับเพราะว่าด้านใต้ด้านใต้นี่จะมีบอกครับ inlet outlet ข้างด้านในนี้ก็มีครับ อาจจะสังเกตเห็นเป็นลูกศรครับลูกศรชี้เข้า ตัวนี้จะเป็นลูกศรชี้ออก อ่าหลังจากที่เรา ต่อไฟเข้านะครับอันนี้สายกาวสายไฟอ่ะเดี๋ยวเราเช็คตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ด้านนอกแล้วนะครับ ก็สังเกตว่าจะมีไฟ แต่เดี๋ยวลองต่อน้ำเข้าดูครับ ก็เวลาเพื่อนๆต่ออย่าลืมสังเกตนะครับ อ่าตัวนี้เห็นลูกศรชี้ขึ้นจะเป็นที่น้ำเข้านะครับ ตัวนี้ลูกศรลง ก็จะเป็นน้ำออก เดี๋ยวจะทำการต่อสายน้ำครับ เริ่มจากต่อสายน้ำเข้าก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่ฝาครอบ ใส่ฝาครอบแล้วก็ ใส่ลงไป โอเคนะครับ จากนั้นก็ใส่น็อตยึด ตอนนี้ก็ น้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเปิดน้ำดูอีกทีนะครับอันนี้เปิดน้ำแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการเปิดสวิตช์ครับ โอเคก็จะมีไฟแดงขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำก็อุ่นเรียบร้อยแล้วครับ ก็เสร็จภารกิจ ไปอีกหนึ่งงานครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาดูพาทำนะครับช่างขาเลาะพาดูพาทำ เป็นการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นครับทั้งถอดทั้งใส่ใหม่ง่ายๆครับงานง่ายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ